ณ โครงการ 509 ภาตะวัน บ้านเกาะแก้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 109 รูป ในวาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูอุทุมพรคุณาธาร เจ้าคณะตำบลโป่งตาลอง เจ้าอาวาสวัดทานอุทุมพร คลองเดื่อ เป็นประธานสงฆ์ ส่วนคุณคณัชชน ศรีเจริญ นายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งน้อมถวายพานสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นคุณวรเศรษฐ์ อรรถรวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าช้าง ได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง ส่วนคุณธนงศักดิ์ สินแสนสุข กำนันตำบลหมูสี ได้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี จากนั้นคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับพิธีตักบาตรพระถือเป็นอริยประเพณีอันดีงามที่สืบต่อกันมา ถือเป็นการให้กำลังแก่พระภิกษุสามเณร เป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนานำมาซึ่งสันติสุขอย่างแท้จริง เป็นการรวมพลังเป็นหนึ่งของพุทธบริษัทสี่ ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้นับว่าเป็นมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อส่งท้ายปีเก่าปีพุทธศักราช 2566 ต้อนรับปีใหม่ปีพุทธศักราช 2567 ที่จะถึงนี้ โดยผู้มีบุญทุกท่านได้มีโอกาสสั่งสมบุญ ร่วมกันด้วยการตักบาตรคณะสงฆ์จำนวน 109 รูป ที่เมตตาเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญ เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีชาวพุทธไว้อย่างเข้มแข็ง เป็นอริยประเพณีแห่งการให้ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะ
วันนี้อำเภอปากช่องของเรานะครับ ก็มีการจัดกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่นะเป็นการทำบุญครั้งใหญ่นะครับ ในพื้นที่ ของโครงการ 509 ภาตะวัน บ้านเกาะแก้ว ตำบลหมู่สี่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ในโอกาสที่ ใกล้วัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในปี 2567 นะครับ ก็ถือว่าเป็นการร่วมบุญครั้งใหญ่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และก็พี่น้องประชาชนในจังหวัดใกล้เคียงที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับ งานบุญครั้งนี้เนี่ยนะครับ ที่พวกเราพุทธศาสนิกชนได้ถวายนะครับ ก็จะ นำส่งต่อให้กับโรงเรียนในเขตพื้นที่ของตำบลหมูสีด้วยนะครับ เพราะนั้นเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของเราครับ วันนี้ก็จะเป็นการเสริมพลังนะเสริมความเป็นสิริมงคล ให้กับ พุทธศาสนิกชนนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับโรงเรียนบ้านท่าช้างนะครับซึ่งอยู่ในเป็นโรงเรียนอยู่ในตำบลหมูสีนะครับก็ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 133 รูปครับซึ่งในงานนี้ครับได้รับเกียรติจากคุณแม่สุมาลีนะครับรวมถึงคณะกรรมการจัดงานได้ให้โอกาสนำลูกๆนักเรียนครับนักเรียนชาย 60 คน นักเรียนหญิง 15 คนครับมาร่วมรับบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับเราที่เป็นวิถีชาวพุทธนั้นนะครับการทำบุญตักบาตรเป็นหนึ่งใน การประพฤติบัติของพุทธศาสนิกชน วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับได้นำลูกนักเรียนนั้นได้มาเรียนรู้ประเพณีสืบทอดพระพุทธศาสนา ได้รู้จักแบ่งปัน ได้รู้จักเสียสละ ได้รู้จัก ทำบุญทำทานนะครับ แล้วก็แน่นอนครับเมื่อเราได้ทำความดีแล้วได้ทำทานแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เรารู้สึกก็คือในเรื่องความปลาบปลื้มปิติ ความสุขที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองนะครับ แถมยังได้แบ่งบุญให้กับญาติพี่น้อง แบ่งบุญให้กับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบต้นธรรมในการทำความดีสืบทอดทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อไปครับ
การมาเป็นเจ้าภาพร่วมตักบาตรนี้มีความปลื้มมากครับ เพราะว่าในส่วนตัวแล้ว เราก็ต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานของเรากับหมู่ชนกับเพื่อนฝูง การมาตักบาตรเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่า อายุพระพุทธศาสนา สำคัญตรงตักบาตรที่สืบกันมาเป็นหลายพันปีแล้ว ของเรามาอยู่ในยุคนี้เราก็ ทำวัฒนธรรมการตักบาตรเพื่อให้ อายุของพระพุทธศาสนาของเราไปสู่ รุ่นลูกหลานเหลนหลนต่อไป ได้มีสิ่งที่ยึดมั่นในการทำความดี ในการที่จะทำให้ตัวเองและครอบครัวมีความสุขมีความเจริญ การตักบาตรที่ทำนี้เป็นโครงการที่ดีมาก ที่จะต้องสืบต่อเนื่องไป ตลอดรุ่นลูกหลานเหลนโหลนต่อไปนะครับ